ชาวคริสต์อ้างว่าพระเยซูคือพระเจ้าบุคคลที่สองในตรีเอกานุภาพพระบุตรของพระเจ้าพระบิดา แต่ในกิตติคุณยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 พระเยซูตรัสว่า เราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ มันสมเหตุสมผลไหมที่พระเจ้าจะตรัสว่าพระองค์จะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ ข้อความนี้ได้รับความนิยมจากนักวิชาการชาวมุสลิม คนที่ติดตามซากีในมักจะอ้างอิงคำแปลฉบับคิงเจมส์ เราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้ เห็นไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เดชานุภาพ พระเยซูตรัสว่าพระองค์ไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจ ฟังดูแล้วเหมือนสิ่งที่ผู้ที่เป็นพระเจ้าจะตรัสหรือเปล่า ปัจจุบันนี้ชาวมุสลิมทั่วโลกอ้างคำพูดในยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 เพื่อแสดงให้คริสเตียนเห็นว่าศาสนศาสตร์ของเราผิด เขาหาว่าเรามองข้ามข้อชัดเจนนี้ไปเกือบ 2,000 ปีแล้ว โชคดีสำหรับเราที่นักวิชาการชาวมุสลิมพบข้อนี้และบอกให้เรารู้ เพื่อนักศาสนศาสตร์โง่ๆของเราจะได้แก้ไขข้อผิดพลาด เมื่อเพื่อนมุสลิมของเราหยิบยกข้อนี้ขึ้นมา เราน่าจะถามเขาคำถามสั้นๆ คำถามที่ผมจะถามชาวมุสลิมที่อ้างยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 คือ คุณช่วยบอกผมอีกสักข้อที่พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 5 ได้ไหม คุณช่วยบอกผมสักคำจากส่วนที่เหลือของบทได้ไหม เพราะถ้าคุณอ้างยอห์นบทที่ 5 เพื่อแสดงว่าพระเยซูเป็นเพียงมนุษย์ ผมคิดว่าจริงๆ แล้วคุณไม่เคยได้อ่านบทนี้ นี่เป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆกับนักวิชาการอิสลาม ถ้าผมจะอ้างโองการในคัมภีร์อัลกุรอานโดยไม่มีบริบท ในลักษณะที่บิดเบือนความหมายโดยสิ้นเชิง พวกเขาจะเข้าใจถึงความสำคัญของการอ่านข้อความทั้งหมดทันที แต่เมื่อพวกเขาศึกษาพระคัมภีร์กฎพื้นฐานตีความข้อความแบบขั้นพื้นฐานที่สุด จะถูกทิ้ง ผมขออธิบายว่าผมหมายถึงอะไร พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 5 ข้อ 30 เราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ เพื่อนมุสลิมของเรายืนยันว่าข้อนี้พิสูจน์ว่าพระเยซูเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอ ไม่ใช่พระเจ้าอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเราอ่านบทที่ 5 จะมีตั้ง 29 ข้อที่มาก่อนข้อ 30 ในบทนั้น บางทีเราควรพิจารณาดูว่าข้อเหล่านั้น พูดอะไรเพื่อเราจะได้แน่ใจว่า เราไม่ได้บิดเบือนคำพูดของพระเยซู เพื่อนมุสลิมจะบอกว่าเขาเคารพพระเยซู และพวกเขาคงไม่อยากบิดเบือนสิ่งที่พระองค์พูดใช่ไหม ดังนั้นพวกเขาคงจะอยากอ่านข้อความนี้กับเราอย่างละเอียดใช่ไหมล่ะ ผมจะสรุป 15 ข้อแรกของยอห์นบทที่ 5 พระเยซูทรงรักษาชายคนหนึ่งในวันสะบาโต และทำให้ผู้นำชาวยิวไม่พอใจ พวกเขาถือว่าการรักษาใครสักคนอย่างปาฏิหาริย์ถือว่าเป็นการทำงาน และในวันสะบาโตไม่อนุญาตให้ทำงาน เราจะอ่านต่อเรื่องนี้ในข้อ 16 นี่คือข้อ 16 ของบทเดียวกับที่นักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศาสนาอิสลาม จะอ้างเมื่อพวกเขาต้องการหักล้างศาสนศาสตร์คริสเตียน เพราะเหตุนี้พวกยิวจึงเริ่มต้นข่มเหงพระเยซู เพราะพระองค์ทรงทำสิ่งเหล่านี้ในวันสะบาโต แต่พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าพระบิดาของเรายังทรงทำงานอยู่เรื่อยๆ และเราก็ทำด้วย เป็นวันสะบาโตแต่พระเยซูบอกว่าพระองค์ทำงาน เพราะพระบิดาทำงาน อาจดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคนในศตวรรษที่ 21 แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชาวยิวในศตวรรษแรก ชาวยิวไม่อนุญาตให้ทำงานในวันสะบาโต อย่างไรก็ตามมีการถกเถียงกันในหมู่ชาวยิวว่าพระเจ้าทำงานในวันสะบาโตหรือไม่ บางคนให้เหตุผลว่าเนื่องจากพระเจ้าทรงค้ำชูและค้ำจุนจักรวาลแม้กระทั่งในวันสะบาโต ก็ต้องถือว่าพระเจ้าทรงทำงานในวันสะบาโต ชาวยิวไม่ได้ทำงานในวันสะบาโต แต่พระเจ้าทรงกระทำการงานในวันสะบาโต นั่นคือเหตุผลของพวกเขา พระเยซูทรงตอบผู้นำชาวยิวอย่างไรเมื่อพวกเขาบ่นเรื่องนั้น พระองค์บอกว่าพระบิดาของเรายังทรงทำงานอยู่เรื่อยๆ และเราก็ทำด้วย พ่อเป็นอย่างไรลูกก็เป็นอย่างนั้นตามสุภาษิตที่ว่ากัน หากพวกรับบีที่สนทนาเรื่องวันสะบาโตสรุปกันว่า ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในวันสะบาโต พระเจ้าก็ยังทรงทำงานในวันสะบาโต แล้วก็มีชายคนนี้เข้ามาบอกว่าใช่ เพราะเหตุนี้เองเราจึงทำงานในวันสะบาโต พ่อเป็นอย่างไรลูกก็เป็นอย่างนั้น ดูเหมือนพระเยซูกำลังอ้างอะไรอยู่ ดูเหมือนพระองค์กำลังอ้างว่าอยู่ในประเภทเดียวกันกับพระเจ้า แทนที่จะเป็นเพียงมนุษย์เท่านั้น และดังที่ข้อถัดไปแสดงให้เห็น ผู้นำชาวยิวคิดว่าพระเยซูกำลังพูดอย่างนั้น ให้สังเกตหัวข้อตรงนี้สักหน่อย ข้อ 18 เพราะเหตุนี้พวกยิวยิ่งหาโอกาสที่จะฆ่าพระองค์ไม่ใช่เพราะพระองค์ฝ่าฝืนกฎวันสะบาโตเท่านั้น แต่ยังเรียกพระเจ้าเป็นบิดาด้วย ซึ่งเป็นการทำตัวเสมอพระเจ้า ยังเรียกพระเจ้าเป็นบิดาด้วย ซึ่งเป็นการทำตัวเสมอพระเจ้า ในพระคัมภีร์ผู้คนหรือกลุ่มบุคคลสามารถเรียกได้ว่าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือลูกพระเจ้าในความหมายต่างๆ ตัวอย่างเช่น เราทุกคนเป็นลูกพระเจ้าในแง่ที่ว่าพระเจ้าทรงสร้างเราทุกคน นี่คือคำตอบของอามัดดีดาที่เขาพูดว่าพระเจ้ามีบุตรมากมาย โอ้คุณอ้างว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระเจ้ามีบุตรชายมากมายในพระคัมภีร์ ใช่แล้วมีบุตรของพระเจ้ามากมายในพระคัมภีร์ แต่วลีพระบุตรของพระเจ้าถูกใช้ในรูปแบบที่แตกต่างกันมาก คำถามคือ วลีพระบุตรของพระเจ้าหมายถึงอะไรเมื่อนำไปใช้กับพระเยซู จะมีความหมายมากกว่าที่ใช้พูดถึงคนเช่นผมหรือเปล่า ในยอห์นบทที่ 5 พระเยซูทรงอ้างอย่างชัดเจนว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าในรูปแบบที่พิเศษไม่เหมือนใคร เมื่อพระองค์บอกว่าพระบิดาทำงานในวันสะบาโต พระองค์จึงทำงานในวันสะบาโตด้วย พวกผู้นำศาสนาถือว่าเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าเพราะพระองค์เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาของพระองค์เองและทำตัวเท่าเทียมกับพระเจ้า ให้สังเกตว่าชาวยิวที่นี่คิดว่าพระเยซูกำลังอ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งแยกออกมา พระองค์เป็นพระบุตรผู้เท่าเทียมกับพระเจ้า เป็นผู้กระทำกิจได้ด้วยตนเองขณะที่แยกจากพระบิดา พวกเขาคิดว่าพระองค์กำลังอ้างตัวเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่เท่าเทียมกับพระเจ้า หากพี่น้องมุสลิมพูดถูกเกี่ยวกับพระเยซู และพระองค์เป็นเพียงศาสดาที่เป็นมนุษย์ พระองค์ควรตอบอย่างไรเมื่อผู้นำชาวยิวสรุปว่า พระองค์อ้างตัวเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งผู้ทรงเท่าเทียมกับพระเจ้า พระเยซูควรแก้ไขความเข้าใจผิดของผู้นำชาวยิวด้วยคำพูดเช่น เดี๋ยวก่อนคุณคิดว่าฉันกำลังอ้างว่าเป็นพระเจ้าอีกองค์ที่เท่าเทียมกับพระเจ้าหรือ คุณเข้าใจฉันผิดแล้ว ฉันก็แค่มนุษย์เหมือนกับคนอื่นๆ ถ้าเพื่อนมุสลิมของเราพูดถูกพระเยซูก็ควรตอบแบบนี้ แต่ถ้าคริสเตียนพูดถูกและพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริง ผู้ทรงมีพระลักษณะของพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา พระเยซูควรแก้ไขความเข้าใจผิดและกล่าวว่า เดี๋ยวก่อนคุณคิดว่าฉันกำลังอ้างว่าฉันเป็นพระเจ้าอีกองค์แยกออกต่างหากหรือ ฉันไม่ได้อ้างว่าเป็นพระเจ้าที่แยกจากกัน ใช่แล้วฉันคือพระเจ้าแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรตามใจอย่างกับว่าเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่ง ทุกสิ่งที่ฉันทำมาจากพ่อเพราะฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพ่อ ดังนั้นเรารู้ว่าพระเยซูจะตอบอย่างไรหากมุสลิมพูดถูก และเราก็รู้ว่าพระเยซูจะตอบอย่างไรหากคริสเตียนพูดถูก ให้เรามาดูว่าพระเยซูทรงทำอะไร และมุมมองใดที่พระเยซูทรงยืนยัน ข้อที่ 19 พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ คริสเตียนครับ พระเยซูตรัสว่าพระองค์ไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้ ฟังดูคล้ายกับข้อ 30 มาก จำได้ไหมที่พระเยซูประกาศว่า เราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อพระเยซูตรัสว่าพระองค์ไม่สามารถทำอะไรตามใจได้ พระองค์หมายความว่าพระองค์เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอใช่ไหม หรือพระองค์หมายความว่าพระองค์ไม่สามารถทำอะไรแยกจากพระบิดาได้ เพราะพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา อย่างน้อยเราต้องมาอ่านข้อให้จบก่อนที่จะตัดสินใจ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทำ เพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้น พระบุตรจะทำเหมือนกัน พระเยซูทรงกระทำทุกสิ่งที่พระบิดาทำ คนที่เป็นเพียงมนุษย์เป็นเพียงศาสดาจะพูดได้หรือ ไม่ว่าพระเจ้าจะทำอะไร ฉันก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกัน